เวลาที่เราพูดถึงเรื่องชีวิต ท่านผู้ฟังคิดไหมครับ ว่าปัจจุบันนี้ ดูวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป แต่ชีวิตยังต้องเดินหน้า และเพื่อให้ตามติดให้ได้กับสถานการณ์ปัจจุบัน เราอาจต้องมีข้อคิดข้อเตือนใจให้กับตัวเราเอง เกิดการรู้คิดอย่างที่เรียกตามศัพท์จิตวิทยาว่า cognition ขอแนะนำให้ฟังซ้ำๆบ่อยๆ ให้ประทับในจิตของเรานะครับ กฎชีวิต สามสิบ ข้อมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง จงระวังกับคนที่ท่านให้ความช่วยเหลือ สอง ความมีสมดุลคือกุญแจของชีวิต สาม เมื่อท่านคิดเยอะเกินไป ทุกสิ่งที่จบลงจะทำให้ตัวท่านเองเจ็บปวด สี่ อย่ารอให้ความสำเร็จเดินมาหาท่าน จงเร่งรุดไปไขว่คว้ามา ห้า ถ้าท่านไม่ดูแลจิตของท่านให้เหมาะสม ประเดี๋ยวคนอื่นจะดูแลแทนนะ หก ความเป็นราชันไม่ได้เป็นมาแต่เกิด แต่มาจากการสร้างต่างหาก เจ็ด ขึ้นชื่อว่ากรรมไม่ว่าจะดีหรือเลว ล้วนย้อนกลับมาหาท่านเสมอ แปด บุคคลที่มีความคิดและวิสัยทัศน์ มักจะมีความสามารถเป็นต่อคนที่มองแค่เงินตราเท่านั้น เก้า ความสำเร็จมักจะไม่ใช่เป็นแบบที่ดูเหมือนว่าจะใช่ สิบ การอ่านเป็นงานสำหรับจิต แต่การลงมือทำอยู่ที่กาย สิบเอ็ด มันมักจะมีสิ่งที่ตามมาเสมอภายหลังปฏิบัติการของท่าน สิบสอง ท่านมักอยากได้สิ่งที่ท่านไม่มีเสมอ สิบสาม จงระวังเรื่องที่ท่านเล่าให้คนอื่นฟัง มิตรในวันนี้อาจกลายเป็นศัตรูในวันพรุ่งนี้ก็ได้ สิบสี่ ท่านสามารถแก้ไขปัญหาบางเรื่องได้ด้วยการทำงานร่วมกัน สิบห้า ชีวิตถูกวาดภาพไว้แล้วบนโซเชียลมีเดีย สิบหก บางครั้งเมื่อท่านอยู่ในมุมมืด ท่านอาจคิดว่าตัวเองถูกฝังกลบ แต่แท้จริงท่านกำลังได้รับการเพาะอยู่ต่างหาก สิบเจ็ด จงอย่าละเลิกการรดน้ำต้นนั้นทีเดียว สิบแปด ไม่มีใครทำลายเหล็กได้ แต่สนิมต่างหากที่ทำได้ ทำนองเดียวกัน ไม่มีใครสามารถทำลายคนได้ แต่ระบบความคิดของเขาเองต่างหากที่เป็นตัวทำลาย สิบเก้า จงทำดีต่อทุกคนไว้เถิด เพราะชีวิตอาจพลิกผันได้อย่างรวดเร็ว และท่านเองก็ไม่อาจรู้ว่าท่านต้องการความช่วยเหลือของผู้ใดด้วย ยี่สิบ สิ่งมีชีวิตที่สุดแสนจะอันตรายบนดาวเคราะห์นี้ ก็คือสหายจอมปลอม ยี่สิบเอ็ด จงอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เพราะทุกคนต่างมีบทบาทของตัวเองที่ต้องเล่นทั้งสิ้น ยี่สิบสอง ภาพที่ท่านเห็นบนจอภาพ มักจะห่างไกลจากความเป็นจริงเสมอ ยี่สิบสาม ท่านต้องการทำให้ทุกคนมีความสุขกระนั้นหรือ ยี่สิบสี่ เราหกล้ม เราล้มเหลว เราหยุดชะงัก แต่หลังจากนั้นเราลุกขึ้น เรารักษาตัว แล้วเราก็จะได้ชัย ยี่สิบห้า เมื่อท่านตื่นขึ้นมาในตอนเช้า ท่านมีทางเลือกอยู่สองอย่าง หนึ่งคือนอนหลับต่อ หรือลุกขึ้นแล้วไล่กวดความฝัน ยี่สิบหก ความล่าช้าไม่ได้หมายถึงความล้มเหลว บางทีมันอาจหมายถึงความพร้อมที่จะลงมือปฏิบัติการอันยิ่งใหญ่ก็ได้ ยี่สิบเจ็ด ทุกๆระดับความยากที่อยู่ข้างหน้าของชีวิตท่านนั้น ล้วนต้องการคุณลักษณะที่แตกต่างในตัวท่านทั้งนั้น ยี่สิบแปด จงให้เวลาแก่ตัวท่านเอง ยี่สิบเก้า ดวงอาทิตย์เองก็โดดเดี่ยวเหมือนกัน ทว่ามันก็ยังฉายโชนส่องสว่างเสมอ สามสิบ อิสรภาพเป็นสภาวะหนึ่งของจิต